ว้าววันนี้พามาชมไม้สวยๆของน้าเล็กยามค่ำคืนอีกแล้วนะเป็นไม้มงคลที่ถือว่า น่าสนใจน่าปลูกน่าเลี้ยงมากๆเลย หลายคนอาจจะ มองแล้วโอ้โหมัน ใบแต่ละใบมันแตกต่างกันเยอะแยะเลย อ่ะ ก็ เป็นไม้ตระกูล เงินไหลมากันแล้วกันนะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สำหรับคืนนี้ก็พามาชมไม้มงคลตระกูลซิงโกเนียมนะ หรือตระกูลเงินไหลมา แต่ที่ เรารู้จักกันก็คือ ตระกูลออมนั่นเองนะ นี่ก็มีหลากหลายออมเลยนะ มองดูเห็นใบมันแตกต่างนะเล็กเอามาปลูกรวมกันก็อยากจะให้มันแบบผสมผสานกันมันจะได้ดูแบบ แบบ แตกต่างจากคนอื่นเขาอะ คือไม่ชอบทำอะไรที่ไม่ให้เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่นัก แปลกๆอะไรทำนองนั้น นะ ใบแรกที่เห็นนี่ก็คือออมนาคนะออมนาคเนี่ยโหนี่ใบเขาสีออก โทนชมพูออก สีน้ำตาลนะเนี่ยเนี่ย ออก นี่แหละออมนาคก็จะเป็นแบบนี้นะ ใบใหม่ออกมาจะโทนสีชมพูเลย แต่ถ้าเป็นออมชมพูใบใหม่มันออกสีชมพู แล้วก็ ใบอย่างนี้มันก็ยังสีชมพูอยู่ใบแก่ นี่แหละออมนาคฮะนะ อันนี้เป็น ที่น้าเล็กซื้อมาเนี่ยตัดยอดมาชำนะเนี่ย ยังได้ใบใหญ่เนี่ยนี่เอาส่วนยอดมาชำส่วนโคนก็ยังอยู่ในกระถางอีกกระถางหนึ่ง นะนี่ฮะ ใบของออมนาค ใบค่อนข้างใหญ่นะ เนี่ย สมบูรณ์เลยทีเดียว นะแล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็น ออมลายกนกนะก็เป็น ออมแบบ โบราณโบราณหน่อยนะเนี่ย ลายกนกฮะก็สวยงามเนี่ย ออกสีขาว เนี่ยกระดูกสีขาวสวยๆ <coughs> แล้วก็ ออมเงินออมทองนะ ก็เป็น ต้นเดียวที่เป็นทั้งออมเงินและออมทองนะเนี่ยดูใบของเขา ออกสีเงินเงินนะเนี่ย ตัวนี้ ออกสีทองทอง นะก็น่ารักดีนะ น่าสนใจน่าเลี้ยง เนี่ย คือปลูกรวมกันแล้วมัน ให้มันสีมันแตกต่างกันนะเดี๋ยวน้าเล็กก็จะเอาออมชมพูมาใส่ด้วยเดี๋ยวต่อ รอให้ออมชมพูนี้ใหญ่กว่านี้นิดนึงก่อน สามารถตัดแยกยอดออกมาได้นะ นี่แหละก็เป็นไม้มงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภเงินทองเรื่องของการ เก็บเงินเก็บทองอยู่นะนี่แหละ ตระกูลออม นะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายชอบร่มรำไรนะ ดิน น้าเล็กใช้ดิน ใบก้ามปูหมัก ผสมกับกาบมะพร้าวสับ หนึ่งต่อหนึ่งเลย นะ คือถ้าเราใช้ ดินเยอะเมื่อดินสองส่วน กาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วนมันจะทำให้ เรื่องของ ความแน่นของดินเนี่ยจะมากขึ้น นะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ ดินนี่ค่อนข้างโปร่ง ไม่ค่อยอัดแน่นนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเลือกใช้ เกี่ยวกับเรื่องของดินเนี่ยอยากใช้ได้นานๆให้มัน <coughs> ดินไม่แน่นเร็ว ก็ต้องใช้อัตราส่วนของ กาบมะพร้าวสับเนี่ยให้สูงหน่อย อย่างน้อยก็หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะกำลังดี นะ ระบายน้ำได้ดีเก็บน้ำได้ดี เพราะกาบมะพร้าวสับเนี่ยเขาจะสามารถที่จะเป็นฟองน้ำซับ น้ำไว้ได้ นะแล้วก็เวลาน้ำไหลผ่านเนี่ยมันก็จะ ทำให้ผ่านได้ง่ายด้วย มันทำให้ดินนั้นไม่แฉะ แล้วก็ดินไม่แห้งไม่แน่นเกินไป นะเนี่ยสำคัญสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้ต้องรู้เรื่องของดินพอสมควรนะ ส่วนปุ๋ยที่ใช้ก็ออสโมโคสธรรมดานี่แหละ นี่ ตัวนี้ก็ปลูกแบบเก๋ๆใส่ กระถาง อ่านี่ ใคร ดูไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กก็คือใส่กระถางที่เป็น กระถางม็อบพื้นนั่นแหละ ใส่ น้ำม็อบพื้นที่เข้ามาทิ้งนะน้าเล็กก็มาใช้ประโยชน์ ปลูกต้นไม้ซะสวยเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ